ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
คำว่าเสือของท่านเนี่ยเนาะ มันมีอำนาจบารมี
เสือเหรอ
เสือ
เสือเนี่ยมันไม่เหมือนหมา มันหากินเดี่ยว มันไปเดี่ยวๆได้ มันช่วยเหลือตัวเองได้ มันสามารถเป็นเจ้าป่า สามารถที่จะ ทำได้ทุกเรื่อง เสือเป็นสัตว์ที่น่ารัก และก็ดุ ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นเขาก็อยากใกล้ๆ แต่ลึกๆยิงดุ นี่คือความหมายของเสือ เสือไปไหนไปเดียวๆไม่ได้ไปเป็นฝูง ไม่เป็นฝูงเหมือนลิงเหมือนหมาเหมือนไก่เหมือนเป็ด ไปไหนไปตัวเดียวไปแบบเดี่ยวๆมีความมั่นใจ
เลยนับถือเสือ
ใช่ ก็เลยต้องว่าเป็นเสือ เสือนี่ก็คือเป็นสัตว์ที่ ยังไง ผมเกิดปีมังกร มังกรมันก็คู่เสือ เสือมังกร โรงหรือลง ลงสัตว์ในตำนาน เสือมันไปไหนบุกเดี่ยวได้บุกตะลุยลุยเดี่ยวได้หมด ไม่ต้องหวาดหวั่นอะไรมีอาวุธป้องกันตัวเรียบร้อย สามารถทะลุทะลวงได้ถึงจุดหมายปลายทางได้ด้วยตัวของมันเอง ไม่ต้องมีใครมาอุ้มชู โดดเดี่ยวไอ้แบบ ไปได้ทุกเรื่อง
น้องๆใส่เสื้อเสือเต็มๆเลย
ผมนั่งอยู่ที่กรมการข้าวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ กับบรรดา เพื่อนพ้องพี่น้องข้าราชการที่ทำงานร่วมกับท่านอธิบดีกรมการข้าว แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ก็อย่างว่าแหละครับ คนมาคนไป ก็มีผลต่องานที่ท่านทำ และอธิบดีคนปัจจุบันนี้นะครับที่กำลังจะเกษียณไปเนี่ยนะฮะ ท่านก็ได้สั่งสมผลงานไว้เยอะแยะ เพราะฉะนั้น เมื่อจากไป เพื่อนพ้อง พี่น้องราชการก็คิดถึงกันนะครับ ก็จะมาถามความรู้สึกเพราะหลายอย่าง มีหลายสัญลักษณ์นะครับที่อยู่ในตัวของท่านอธิบดี อย่างเช่น เสือเนี่ยมันมายังไง
คือท่านอธิบดีก็คือเป็นที่รักของพวกเรา วันนี้เดินทางมาจากพิษณุโลกเลยค่ะ
โอ้
มาจากต่างจังหวัดหลายหลายหลายท่านค่ะ
โอ้ เลย
ค่ะ คือท่านอยู่กับเรามานาน ถ้าคนภายนอกจะเห็นท่านอธิบดีก็บอกว่าเป็นคนดุดัน
บูมบาม
ใช่ค่ะ ดั่งเสือโคร่ง
โอ้เลย
แต่ความจริงแล้วท่านใจดีค่ะ
โอ้
มีจิตใจดี พวกเรารักคือท่านจริงใจ
อือ
ลุยพร้อมลุย
นะ
เราก็พร้อมลุยไปกับท่านค่ะ
โอ้โหสุดยอดฮะพูดร้ายๆบ้างก็ได้
ชื่อณัฐภาเสนานันสกุลนะคะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวราชบุรีรักษาการค่ะ พูดร้ายไม่เป็นค่ะ พูดดีๆเป็นนะคะ ก็ยังไงก็ตาม ถึงแม้ท่านจะดุดันแต่ว่าท่านก็ให้ พวกเราเนี่ยได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะในเรื่องของ อุปกรณ์ในเรื่องของครุภัณฑ์อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานสำหรับเกษตรกร นะคะ
นะครับงานที่ทำอยู่ก็ลื่นไหลดีนะครับ
ลื่นไหลค่ะ
เพราะท่านรู้อะไรอะไรอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ถือว่าท่านเป็นคนเก่งมาก ค่ะ
ผู้ชายหน่อยไหมครับ วันนี้ถือกุหลาบพี่ผู้หญิงนิดนึง <laughs> เอามาน้องๆน้องๆข้างล่างบ้าง คราวนี้มาจากพิษณุโลกหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้มาจากที่ไหนกันบ้างคะ
จากเชียงใหม่ครับ
เอา
จากเชียงใหม่ค่ะ
ที่ส่วนกลางค่ะ
อยู่ส่วนกลางครับอยู่ส่วนกลางครับ
เอาส่วนกลางพูดหน่อย
เทพเสนานะครับเป็น นักวิชาการเกษตรชำนาญการครับผมที่กองวิจัยและพัฒนาข้าวครับครับก็จริงๆแล้ว พวกเรานะครับเป็นคนกรมการข้าวเนาะก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องข้าวอยู่แล้วจริงๆได้ท่านมาบริหารเนี่ยก็ชักนำแล้วก็นำพาพวกเรานะครับผมให้ทำงานได้แบบเข้าสู่ พื้นที่อย่างแท้จริงครับผมก็ถือว่าได้ฝึกฝนประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้ในการทำงานเพื่อพี่น้อง คนไทย ด้วยครับ
ภาพจำที่เราจำท่านอธิบดีคนนี้ได้นะฮะ ภาพจำ
เนี่ยหน้าห้อง
ภาพจำที่เราจำท่านอธิบดีโจได้ก็คือท่านจะลงคลุกคลีกับเกษตรกร แล้วก็เป็นขวัญใจของเกษตรกรนะคะก็คือไม่ว่าจะลงไปในพื้นที่ไหนเนี่ยเกษตรกรจะรักท่านนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านจะเกษียณอายุราชการ วันนี้คือวันสุดท้ายของท่านในการรับราชการนะคะแต่ว่าเกษตรกรในทุกพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มของศูนย์ข้าวชุมชนแปลงใหญ่เนี่ยก็จะมีความรู้สึกผูกพันรักแล้วก็ ยัง ที่ในเชียงใหม่เนี่ยทุกคนยังเรียกว่านายนายอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้คือภาพจำของนายโจเราเลยนะคะว่าเป็นที่รักของทั้งเกษตรกรแล้วก็ข้าราชการบุคลากรของกรมการข้าวทุกคนด้วยค่ะ ค่ะชื่อจินตนาชัยวงศ์ค่ะก็เป็น ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ค่ะ
ชื่อกันทิตาสงโทค่ะค่ะ
น้องผู้ชายพูดหน่อย
สิบประวิตรปัญญาตุ้ยครับ
เอาพูดอะไรหน่อยไหม
ชวนชมดีรัศมีค่ะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกค่ะ
เมื่อกี้บอกชื่อหน่อยเนาะ
ชื่ออมรรัตน์อินมั่นค่ะ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวค่ะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองวิจัยข้าวก็คือในส่วนของกรมการข้าวนะคะเราก็ทำงานรับใช้ชาวนารับใช้เกษตรกรนะคะ
แล้วคำว่า ลูกชาวนาล่ะ ลูกชาวนา คุณหนูหันหลังให้กล้องดูนิดหนึ่ง ลูกชาวนานะเนี่ยให้กล้อง close up หน่อย คำว่าลูกชาวนา คือยังไงคือให้สำนึกว่ากรมการข้าวนี่ เป็นลูกหลานชาวนา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นกรมการข้าวเนี่ยก็เปรียบเสมือนที่เป็นส่วนหนึ่งเป็นครอบครัวหนึ่งของชาวนาเกษตรกรในประเทศไทย แต่เราก็ประหนึ่งว่าตัวเราเนี่ยเป็นลูกของชาวนาก็คือทำหน้าที่ทำงานเพื่อตอบสนองคุณของเกษตรกรในบ้านเราค่ะ
เนาะ ก็ นี่คือ สิ่งซึ่ง พี่น้องเรานะครับ ให้กับท่านอธิบดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง